เสื้อใส่ทำไร่ทำนาทำสวน เสื้อแจกเสื้อโฆษณาเสื้อทีม เพื่อนๆกำลังมองหาแหล่งรับผลิตเสื้อดีๆอยู่ใช่ไหมล่ะ มาค่ะ เรามีแหล่งที่เรียกได้ว่าเป็นเสื้อคุณภาพดี ราคาประหยัด แถมยังสามารถสั่งตามแบบที่เพื่อนๆต้องการได้ ที่นี่เลยจ้า ออกยาสโตร์ซึ่งออกยาสโตร์นี้นะคะ เขาเป็นแหล่งผลิตเสื้อคุณภาพดีได้มาตรฐาน แบบเสื้อที่เราใส่อยู่ตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อที่เป็นแบบแขนยาวนะคะ นี่แขนยาวเลย แล้วก็เป็นคอวี ใส่แล้วแบบนุ่มสบายไม่ร้อนเนื้อผ้าของเขาเนี่ยดีมากเลยทุกคนแบบว่าใส่แล้วแบบโอ้โห รู้สึกเลยว่าแบบเหมือนกับไม่ได้ใส่แต่ใส่เสื้อผ้าอยู่ ซึ่งนอกจากตัวที่ใส่อยู่นะคะ เขายังมีแบบที่เป็นคอกลมมีให้เลือกถึง สิบหก สีเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะของคอกลมก็จะเป็น
ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเนื้อผ้าของเขาจะเป็นผ้าไมโคร เนื้อเรียบใส่สบาย ระบายอากาศ เหมาะสำหรับใส่ทำงานสุดๆไปเลยค่ะ ใช้งานได้นาน รับรองคุ้มถูกใจแน่นอน รอบอกจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ นิ้ว ยืดดี แต่ไม่ย้วย ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นคอปกคอวีนะคะ ตัวนี้ก็เนื้อผ้าเดียวกันเลยใส่สบายมากๆ มีหลากหลายสี สีเข้มสีอ่อน เลือกได้ตามใจชอบเลย มีให้เลือกหลากหลายมากถึง สิบหก สีเลยค่ะ
คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งสกรีนลายเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ หรือจะให้ดีไซเนอร์ของทางร้านเนี่ยออกแบบให้เข้ากับสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้เลย จะใส่ไปไหนก็ทำให้เราชวนมองมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขามีสกรีนฟรีด้านหลังให้ด้วย คือถ้าเราสั่ง สิบสอง ตัวนะคะ เขาจะสามารถเปิดบล็อกให้เราฟรี แล้วก็สามารถใช้บล็อกนี้ได้ตลอดชีพเลย ถ้าเราจะสั่งทำอีกนะคะ ก็สามารถสั่งได้ตลอดเลย ซึ่งตัวสกรีนของเขานะคะก็ไม่ไก่กาเลยนะคะ คือเขาเนี่ยได้คัดสรรมาแล้วว่าเป็นสกรีนแบบยาง ซึ่งเป็นสีที่ใช้สำหรับสกรีนเสื้อโดยเฉพาะเลย ซึ่งเราเนี่ยจะหมดกังวลเลยในเรื่องของการหลุด ลอก ล่อน และจะติดทนแม้ซักหลายครั้งค่ะอ่ะอ่ะอ่ะเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วจะต้องคิดว่า โอ้โห ราคาจะต้องสูงแน่เลยคุณภาพดีแบบนี้ แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ ราคาถูกมาก ในราคาที่แบบได้ยินแล้วจะต้องรีบพุ่งตัวเข้าไปซื้อเลย เพราะว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบห้า บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ สี่สิบห้า บาทเองค่ะเพื่อนๆถูกมาก แถมไม่ต้องกลัวหมดด้วยนะคะ โรงงานมาเองแบบนี้สต็อกแน่นเอียดแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องกลัวรอนานด้วย สั่งปุ๊บได้ของรวดเร็วแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ นี่เลยค่ะ เขายังแพ็คอย่างดีใส่ถุงมาให้พร้อม โอ้ยดีขนาดนี้แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาเสื้อนะคะ ที่จะให้พนักงานใส่หรือว่าจะไปใส่เสื้อทีม เสื้อแจกเสื้อโฆษณาอะไรต่างๆ แนะนำเลยที่ออกยาสโตร์นะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกหลากหลายสีมากๆ สามารถสั่งได้เลยนะคะ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งได้ราคาดีมากๆ ใครสนใจสามารถไปติดต่อสั่งซื้อได้เลยที่ Facebook ของออกยาสโตร์นั่นเองค่ะ รีบเลยจ้า ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น